ถ้าเกิดใครบอกว่าอุ้ยฉันอ้วนเนี่ยฉันมีความสุขมากนะคะ คือพวกนี้โกหก ปีนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะสุขภาพดีผอมมีความสุขตลอดนะคะ ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ และท่านเพื่อนนำสี่เทคนิคนะคะไปปรับใช้นะคะ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องรับรองว่าเพื่อนๆจะมีหุ่นที่ดีและมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ เทคนิคที่หนึ่งก็คือเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนการทานอาหารให้ได้นะคะ เพราะว่าปีเก่าผ่านมาแล้วเพื่อนๆก็ลองมาหลายแบบนะคะ แต่ก็ยังเดี๋ยวหลุดซ้ายหลุดขวานะคะ เดี๋ยวคนนั้นคนนี้มาชวนก็ยังทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็เด้งขึ้นเด้งลงนะคะ ปีใหม่ปีนี้ถ้าเพื่อนคิดว่าอยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะคะ การทานอาหารเพื่อนจะต้องเปลี่ยนให้ได้เลยก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มีน้ำหนักเกินนะคะ หรือว่าคนที่อ้วน ก็คือเกิดจากการที่เราหยิบอาหารใส่ปากนั่นเองค่ะ และคนที่ไม่สามารถลดน้ำหนักได้นะคะ ก็คือคนที่ชอบทานอาหารประเภทแคลอรี่สูงนะคะ หรือว่าคนที่ทานอาหารประเภทแป้งเยอะๆนะคะ ทานเป็นประจำทานจุกจิกนะคะ รวมถึงน้ำตาลแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆที่มีน้ำตาลผสม ซึ่งจะทำให้เพื่อนเปลี่ยนหุ่นตัวเองยาก เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนจะต้องลดอาหารจำพวกที่มีแคลอรี่สูงนะ แต่ถ้าเพื่อนยังไม่รู้ว่าควรจะกินอะไรนะคะ หรือว่าอาหารแบบไหนที่มีแคลอรี่ต่ำนะคะ ข้อมูลก็เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูในวิดีโอที่พี่นาเคยลงไว้แล้วก็ได้นะคะ ก็จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ได้ปรับเปลี่ยนอาหารแล้วก็ทำให้เพื่อนสุขภาพดีขึ้นค่ะ และการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราหยิบเข้าปากอย่างจริงจังนะคะ มันก็จะเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ เพราะว่าอาหารที่เรากินนะคะ ถ้าเกิดเรากินอาหารที่คุณภาพต่ำนะคะ หรือว่าอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ วันไหนที่เพื่อนๆทานอาหารจำพวกน้ำตาลเยอะๆนะคะ อาหารไขมันเยอะๆ ตื่นเช้ามาเพื่อนๆจะสมองตื้อคิดไม่ออก แล้วก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะคะ แล้วมันก็จะเป็นวังวนต่อเนื่องอยู่นั้น ทำให้เพื่อนๆอยากกินอาหารหวานๆหรือแป้งๆหรือว่าอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ซึ่งจะทำให้สุขภาพเพื่อนๆเสื่อมลงเรื่อยๆ เพราะว่าการที่เพื่อนๆทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ มันกระทบถึงเซลล์ภายในของเพื่อน ซึ่งจะทำให้เซลล์ต่างๆและสมองของเราทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพค่ะ และเคล็ดลับที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้หุ่นดีขึ้นในปีนี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆจะต้องเว้นระยะการทานอาหารนะคะ ให้ได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ ถึงจะทานอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แบบโหอัดลงไปอัดลงไปมันยังไม่ย่อยมันยังไม่ดูดซึมเลย ก็อัดลงไปนะคะ จนเคยเห็นไหมคะ พอน้ำเต็มแก้วมันก็จะล้นออกมา อันนั้นมันก็เป็น step เดียวกันค่ะ เพื่อนๆก็ต้องให้มันย่อยลงไปก่อนนะคะ ให้ร่างกายได้เปลี่ยนเป็นพลังงานก่อนนะคะ ดูดซึมไปใช้ก่อน burn ไขมันออกก่อนนะคะ เพื่อนๆถึงทานลงไปใหม่นะคะ และถ้าเพื่อนๆทำได้นะคะ หยุดทานอาหารนะคะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก่อนอาหารมื้อต่อไปนะคะ แค่นี้เพื่อนๆจะเห็นผลเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากค่ะ และข้อสองก็คือต้องลดความเครียดนะคะ โดยปกติส่วนใหญ่คนที่อ้วนนะคะ ก็จะเครียดนะคะ ถ้าเกิดใครบอกว่าอุ้ยฉันอ้วนเนี่ยฉันมีความสุขมากนะคะ คือพวกนี้โกหกค่ะ ไม่มีคนอ้วนคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขนะคะ เพราะว่าการที่เราน้ำหนักเกิน การที่เราสุขภาพไม่ดี มันเกี่ยวกับระบบภายในของร่างกายทั้งหมด แล้วเกี่ยวกับสมองของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าโอ้ยฉันอ้วนแฮปปี้มากเลยล่ะ อย่าไปเชื่อค่ะพวกนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนตัวเองในปีนี้นะคะ อยากมีความสุขขึ้น อยากหุ่นดีตลอดนะคะ เพื่อนๆจะต้องหาสาเหตุนะคะ จากต้นเหตุว่าความเครียดนะคะ เกิดมาจากอะไรนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็คือ หนึ่ง จากครอบครัวค่ะ บางคนนะคะ อาจจะมีสาเหตุสารพัดจากครอบครัวการแต่งงานนะคะ หรือว่าการอยู่ร่วมกันในครอบครัวนะคะ การอยู่ด้วยกันจะต้องคุยกันนะคะ ซึ่งสังคมไทยส่วนใหญ่ที่มีปัญหาในครอบครัวก็เพราะว่าไม่คุยนะคะ แล้วบางทีถ้าโกรธกันหรืออะไรก็คืองอนนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านๆไป ซึ่งมันเป็นความเครียดสะสมค่ะ วิน่าแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ คุยกันนะคะกับคนในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกหรือว่าคนที่อยู่รวมกันนะคะ แล้วแต่ละคนก็จะต้องมีจุดยืนของตัวเองค่ะ และข้อที่สองก็คือเรื่องการเงินนะคะ เรื่องนี้คนจะบอกว่าอุ๊ย การเงินไม่สำคัญนะคะ รักกันแค่นี้ก็พอ ในยุคนี้นะคะ ก็ไม่จริงแล้ว เพื่อนๆก็ต้องคุยกันให้เข้าใจนะคะ เรื่องการเงินระหว่าง เอ่อ ถ้าเกิดสามีภรรยาเราก็ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน แล้วเราก็ต้องคุยให้เข้าใจให้ลงตัวสมมติว่าใครก่อนที่จะแต่งงานกันนะคะ เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญที่เพื่อนๆจะต้องตกลงกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆเครียดเรื่องการเงินนะคะ เรื่องหนี้สินนะคะ เพื่อนๆก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้เรามีปัญหาเรื่องหนี้สินหรือว่าเรื่องการเงินนะคะ เราก็ต้องหยุดทำตรงนั้นนะคะ และก็รวมถึงนะคะ ถ้าเกิดใครชอบใช้จ่ายเกินตัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเครียดนะคะ เพื่อนๆก็ต้องลดระดับลงมาให้เหมาะสมกับสตางค์ในกระเป๋าค่ะ และข้อที่สามก็คือสังคมค่ะ สังคมมีส่วนอย่างมากที่ทำให้เราปัจจุบันเครียดนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลทำให้อ้วนแล้วก็เสียสุขภาพได้นะคะ ซึ่งเพื่อนจะต้องเลือกสังคมที่จะอยู่นะคะ หรือว่า เอ่อ คนรอบข้างที่เพื่อนๆจะคบนะคะ ถ้าเกิดใครก็ตามนะคะที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าคุยแล้วอึดอัดหรือคุยแล้วแบบดราม่านะคะ แบบว่า เอ่อ คุยอย่างนี้แล้วมันต่อยาวไปถึงไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็คือเพื่อนๆก็จะต้องตัดคนประเภทนี้นะคะ ออกไปจากชีวิตเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น หรืออยากจะมีสุขภาพที่ดีและหุ่นดีและมีความสุขตลอดปีค่ะ และที่สำคัญเพื่อนๆจะต้องมีความซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองนะคะ ถ้าเกิดบางทีนะคะวิน่าเข้าใจนะคะ คนไทยจะเป็นแบบว่า คือขี้เกรงใจนะคะ หรือว่าไม่กล้าปฏิเสธนะคะ เพื่อนๆจะต้องหัดใช้คำว่าไม่นะคะ ก็คือต้องซื่อสัตย์ ถ้าเกิดไม่อยากทำก็คือไม่ทำนะคะ แล้วก็ถ้าเกิด เอ่อ ถ้าเกิดใครทำให้อึดอัดหรือว่าแบบ พุชเราหรือว่าพยายามดึงเราลงไปให้ทำอะไรที่เราไม่ชอบ เราก็ต้องหลีกห่างจากคนพวกนี้ค่ะ และเทคนิคข้อที่สามที่จะทำให้เพื่อนๆหุ่นดีมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงตลอดปีนี้ก็คือ เพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนความคิดให้ทันโลกค่ะ เพราะว่าโลกสมัยนี้นะคะ เขาไม่ใช่แบบว่า โอ้ไปเที่ยวภายในประเทศหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวนี้เขาซื้อตั๋วไปเที่ยวนอกโลกกันแล้วนะคะ แล้วก็ยุคอินเทอร์เน็ตยุคนี้นะคะ ถ้าเกิดใครทำไม่ทันนะคะ หรือว่าเอ่อไม่ทันโลกสมัยนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดความเครียดได้นะคะ ยังทำอะไรที่เดิมๆนะ หลายๆคนนะคะ สุขภาพแย่ลงเครียดนะคะ เพราะว่ารับไม่ได้นะคะ กับอะไรที่เปลี่ยนแปลงในยุคนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการทำงานนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตหมด เพื่อจะต้องศึกษาหาความรู้ให้ทันโลกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรกันนะคะ ก็ให้ถามคนที่รู้นะคะ หรือว่าหาข้อมูลเดี๋ยวนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ และการเปลี่ยนแนวคิดที่จะทำให้เพื่อนสุขภาพดีขึ้นก็คือ เพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนแนวคิดในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ การใช้ชีวิตนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพื่อนๆจะต้องหันมาออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อยให้เวลากับตัวเอง สามสิบ นาทีนะคะ ถึง หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็หากิจกรรมใหม่ๆทำนะคะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างสมองของตัวเองนะ โดยเฉพาะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ใช้ physical นะคะ หรือว่า เอ่อ การทำงานประเภทขยับเขยื้อนร่างกายมากนะ สมัยนี้หมดยุคที่ผู้หญิงจะต้องนั่งอยู่เฉยๆ นั่งเป็นแม่บ้านแบบว่าอ้วนๆ แบบว่าเครียดๆอยู่บ้านแล้วนะคะ เพื่อนๆจะต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองค่ะ เมื่อเพื่อนๆหุ่นดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นมองตัวเองในกระจก เพื่อนๆก็จะรู้สึกดีแล้วก็อยากจะทำขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะทำให้ปีนี้ของเพื่อนๆเป็นปีที่สำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จที่สุด มีความสุขที่สุด แล้วก็จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆดีขึ้น ดิ่งขึ้นนะคะ ไม่ดิ่งลงนะคะ จะพุ่งขึ้นนะคะ ตลอดทั้งปีค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูข้อที่สี่นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้วิน่าคนหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe ไปเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเคล็ดลับความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ ที่จะทำให้เพื่อนๆและชีวิตครอบครัวของเพื่อนๆดีขึ้นทุกๆวันค่ะ และข้อที่สี่เทคนิคที่ทำให้เพื่อนมีหุ่นดีและมีความสุขตลอดปีก็คือเพื่อนๆจะต้องนอนหลับอย่างมีคุณภาพค่ะ ซึ่งการนอนหลับอย่างมีคุณภาพนะคะ ก็จะเป็นการดีท็อกซ์สมองนะคะ แล้วก็เซลล์ต่างๆในร่างกาย ซึ่งจะทำให้เราตื่นมานะคะ แล้วก็อะไรลบๆมันก็จะหายไปหมดนะคะ แล้วก็ความเครียดก็จะหายไปค่ะ และที่สำคัญจะทำให้เพื่อนดูอ่อนวัยขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น และก็ทำให้เพื่อนเผาผลาญไขมันได้มากขึ้น นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆจะลดน้ำหนักลดไขมันนะคะ ทำให้หุ่นดีได้เร็วขึ้นอีกด้วยค่ะ และแน่นอนว่าถ้าคนที่นอนไม่หลับนะคะ หรือว่านอนหลับๆตื่นๆ ถ้าตื่นมานะคะ ก็จะโหยแป้งโหยน้ำตาล ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะทำให้เพื่อนลดน้ำหนักได้ยากนะคะ หรือว่าลดน้ำหนักไม่ได้ค่ะ เทคนิคง่ายๆสำหรับการที่จะทำให้เพื่อนนอนหลับสนิทนะคะ นอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพก็คือเพื่อนๆจะต้องตั้งเวลานะคะ ตั้งตารางแต่ละวันไว้ว่าเพื่อนๆจะนอนกี่โมงนะคะ ซึ่งสำหรับตัววีน่าเองก็คือนอนสามทุ่มนะคะ ทุกวันก็จะต้องเข้านอนตอนสามทุ่มนะคะ เพราะว่า ร่างกายของเรานะคะ มันจดจำไว้แล้วนะคะว่ามันเป็นเวลาที่เราจะต้องพักผ่อน เวลาที่เราจะต้องเข้านอน ซึ่งจะเป็นเวลาที่ร่างกายนะคะ หรือว่าสมองของเรานะคะ หลั่งสารเมลาโทนิน ซึ่งจะช่วยให้เราหลับสนิทนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ คนที่นอนไม่เป็นเวลานะคะ ถ้าเกิดผ่านเวลาที่เราเคยนอนไปแล้วเนี่ย ร่างกายจะรู้สึกตื่นตัวสมองตื่นตัวนะคะ เพราะว่ามันเลยช่วงที่สมองหลั่งสารเมลาโทนินที่ทำให้เราหลับสนิท และนั่นก็หมายความว่าจะทำให้เราหลับยากนะคะ หรือว่าเราพยายามนอนก็จะนอนไม่หลับ แล้วก็จะเป็นวังวนวนเวียนนะคะ ตื่นมาก็จะทำให้สมองตื้อนะคะ แล้วก็คิดอะไรไม่ออก แล้วก็จะไปจบที่การกินนั่นเองค่ะ และไม่น่ามีเทคนิคอย่างนึงนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้านอนนะคะ ถ้าเกิดอยากนอนหลับสนิทนอนอย่างมีความสุข ตื่นมาสดชื่นแฮปปี้นะคะ เพื่อนๆก็จะต้องเลิกใช้นะคะ เอ่อ พวก blue light นะคะ ซึ่งเป็นพวก เอ่อ ทีวี โทรศัพท์นะคะ ก่อนนอนอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ สำหรับวีน่าหลัง ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช้โทรศัพท์นะคะ ถ้าเกิดใครมีอะไรนะคะ ก็วันต่อไปวีน่าค่อยจะตอบนะคะ เพื่อนๆลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช้โทรศัพท์นะคะ หรือว่าไม่ดูอะไรที่มันตื่นเต้นนะคะ หรือว่าไปอ่านไปเปิดดูอะไรก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะ อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แต่ของวีน่านี่คือ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะมีการนอนหลับที่ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะคะ ว่าวีน่าทำอะไรถ้าเกิดไม่ดูโทรศัพท์ ก็คือวีน่าจะอ่านหนังสือ ซึ่งวีน่าเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะมากนะคะ แล้วหนังสือที่อ่านเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งมันมีความรู้อยู่ในนั้นเยอะนะคะ วีน่าก็จะได้มาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ แบ่งปันกับเพื่อนๆ เพราะว่าข้อมูลบางอย่างนะคะ วีน่าเคยไปหาดูภาษาไทยนะคะ แทบจะไม่มีเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ ก็อาจจะมีการฟังเพลงนะคะ หรือว่า เอ่อ มีการฟังอะไรที่ตัวเองชอบที่ทำให้ตัวเองผ่อนคลายนะคะ แค่นี้เพื่อนๆก็จะหลับได้สนิทแล้วก็หลับได้ดีขึ้นค่ะ วีน่าอยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็วีน่าขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีหุ่นดีมีสุขภาพที่ดีในปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็ตลอดไปนะคะ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ